เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ตัวใหญ่บันทึกด้วย ต่อเลยฮะ
อันนี้คือขุนแผนแม่เนื้อหอมพิมพ์เพชรกับ เป็นผงว่านยาผงเสน่ห์ผงอาถรรพ์ต่างๆนี่นะครับส่วนองค์นี้ก็คือ
ไม่ต้องก้มมาไปใหม่เอาใหม่ไม่ต้องก้มมา
อะไร
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
อ๋อ
ตั้งไว้บนฝานั่นก็ได้ เพราะก้มลมภาพมันมูฟอืมอ่าโอเค อ่าไม่ต้องก้ม นั่งให้มันตรงเหมือนเดิมเออนั่งมันตรงเหมือนเดิมมันได้ดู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 ดีเออนั่งตรง
ไม่ช่วยเลยเดี๋ยว
เรื่องอันหนึ่งแล้วตั้งวันนั้นเลยไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวหยิบพอพูดนี้เสร็จแล้วก็นี่ส่วนผสมอะไรว่ามันขนาดนั้นหยิบ แล้วอย่าก้มมันก็มันมันเสียบุคลิก
อะไร
เอาเออตรงตรงแล้วโอเค อ่านั่นแหละ
อ่าอันนี้คือ ขุนแผนแม่เนื้อหอมหรือ ขุนแผนเพชรกับกลับร้ายกลายเป็นดี เอ่อ ใครได้บูชาติดตัวไปแล้วจะเกิดเสน่ห์เมตตาบังเกิดโชคบังเกิดลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ขุนแผนกลับร้ายกลายเป็นดีพิมพ์เพชรกับ เอ่อสร้างสร้างไม่แยะมีไม่แยะ ส่วนเอ่อมวลสารก็จะมี เอ่อ ว่านเศรษฐี แล้วก็ดอกทองตัวผู้ แล้วก็ ดอกทองตัวเมียแล้วก็ว่านจูงนาง
กลับด้านนี้กลับมาพูดใหม่
ที่ จะมีว่านดอกทองตัวผู้ดอกทองตัวเมียแล้วก็ว่านจูงนาง ผสมอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รากรากของดอกทองตัวเมียแล้วก็รากของดอกทองตัวผู้ ของของฝั่งเขมรนะครับเนี่ยที่ได้มา ก็จะมี ขุนพลแม่เนื้อหอม มวลสารก็มาจากนี่แหละใช้บูชาติดตัวแล้วบังเกิดโชคบังเกิดลาภบังเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากศัตรูอันตรายคนเกลียด กลับมารักอ่าแล้วก็มีสมเด็จแม่เนื้อหอมอันนี้จะสร้างแค่เก้าองค์
ไม่นานจัง
จะสร้างแค่เก้าองค์มวลสารก็มาจากใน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 กระป๋องนี่แหละ สร้างแค่เก้าองค์อันนี้ก็เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมไปไหนมาไหน
อ๋อ
ผู้คนที่ว่าไม่รู้จักก็ให้ความช่วยเหลือ เป็นที่รักแก่ทุกคนทั่วทั่วหน้านี่สมเด็จแม่เนื้อหอมมีอยู่แค่เก้าองค์จะสร้างแค่เก้าองค์พอ
ก็
นะครับฝังด้านหลังฝังตะกรุด พิมพ์เป็นพิมพ์สมเด็จหูบายสี
ที่ร้องเมื่อกี้
อันนี้แหละครับนี่มีอยู่สามองค์ชุดนี้เป็นชุดแม่เนื้อหอม
เราบอกครู
มีขุนพลขุนแผนแล้วก็สมเด็จสามองค์อันนี้ชุดแม่เนื้อหอม ปลุกเสก สามเดือนไตรมาสสามเดือนเนี่ยในพรรษาหนึ่งพรรษาที่เราจะปลุกเสกไว้ ปลุกเสกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนออกพรรษา แล้วก็ค่อยออกมาจำหน่ายแล้วก็ให้บูชากัน ให้ทุกคนเป็นเสน่ห์เมตตาเป็นที่รักแก่ทุกคนทั่วหน้า ครับ
โอเค